มา มาจ้าพี่น้องจ้า ส้มตำปลาร้าแซ่บๆ นัวๆ มากินกับสาวโคราชจ้า มา มาจ้าพี่น้องจ้า ส้มตำขนมจีนแซ่บๆ โรยเม็ดกระถินจ้าพ่อพี่น้อง แกล้มสะตอ ถั่วพลู ชะอมหอมๆ พ่อพี่น้องจ้า ส้มตำมะกอก เผ็ดๆ แซ่บๆ เยอะๆ เลยจ้า ชะอมหอมๆ สะตอหอมๆ เลยจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับสาวโคราชพ่อพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดน สาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชพามากินขนมจีน ส้มตำขนมจีนใส่มะกอกพ่อพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ จ้ะนี่ แกล้มชะอมหอมๆ สะตอหอมๆ พ่อพี่น้อง นี่เลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า ไม่ร้องทำเพลงแล้วจ้ะ ขนมจีนก็เพิ่งต้มใหม่ๆ โรยน้ำปลาเลย พี่น้องจ๋า สาวโคราชขออนุญาตใช้มือคือเก่าเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้อง มาจ้ะ มากินกับสาวโคราช นี่ ขนมจีน เว้าหลายยายห้างน้ำลายไหล <laughs> มาจ้ะพี่น้อง สะตอ กินทั้งเปลือก ชะอม ชะอมหอมๆ เลยพี่น้อง ส้มตำปลาร้านัวๆ กินกับขนมจีน ต้มใหม่ๆ จ้ะ สะตออร่อยมาก แซ่บนัวพี่น้องจ๋า แซ่บหลาย น้ำปลา <laughs> น้ำปลาโรยค่ะพี่น้อง ขนมจีนบ้านเองต้องใส่น้ำปลาเนาะ มีเม็ดมะละกอด้วย <laughs> ผักไผ่ใหญ่ แซ่บมาก มาเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้อง มะกอก มะกอกบ้านเอง สายเกาะ เพื่อนมาเล่นบ้าน สะตอเนี่ย กินทั้งเปลือก นัวพ่อพี่น้อง นัวอร่อยมาก เผ็ดมากจ้ะ ฟินจ้ะ มะกอกทิ้งไม่ได้ มะกอกทิ้งต้องเอาไปรูดอะ <laughs> เปรี้ยวๆหวานๆแซ่บหลาย แหกขึ้นจมูก จะสำลักพี่น้อง แสบคอเลยพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง ได้หลายคลิปเด้อจ้ะ ชะอมเนี่ย <laughs> สะออนหลาย เผ็ด สะตอเนี่ย ไฮไลท์เลยจ้ะพี่น้อง สะตออร่อยมาก แซ่บหลาย มะกอกบ้านเราเนี่ยอร่อยมากจ้ะพี่น้อง บอกเลยมะกอกบ้านเองอะ หวานเปรี้ยว แซ่บ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ผักไผ่ใหญ่ มีดอก อร่อยมากพี่น้อง <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ ดอกของผักไผ่ใหญ่ ผักกันจอง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ตำฮอดขวนพริกพอพี่น้อง จะบอกว่าส้มตำเล็มอะ อร่อยที่สุดในโลก <laughs> เลียมือ เอามันจ้า อร่อยมากเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีมิตรชัยทุกท่านจ้า